Zombie Apocalypse.
ฮัลโหล สวัสดีครับผมตอนนี้กับช่อง PYB Finland Channel นะครับผมวันนี้เฮาสิมาโทรหาแฟนนะครับผมเพราะว่าเฮาจากบ้านมาหลายมือแล้วนะครับผมพอมาถ่ายหนังมาถ่ายรายการมาทำงานที่กรุงเทพหลายวันแล้ว เพราะว่าหาเงินเตรียมน้องนาริตะจะคลอดแล้วก็ต้องมาหาเงินเร่งหาเงินนิดหน่อยนะครับผมเพื่อลูกของเรานะครับผมก็วันนี้โทรหาแฟนเพราะว่าวันนี้แพ้วๆเนี่ยหมอนัดเพิ่นตรวจท้องว่าที่นี่ได้ยินข่าวว่า ลูกบ่อวยหัวนะครับผมตอนนี้ลูกบ้านอวยหัวข่อยก็เลยบอกว่า เออมันหูจากความเนาะพอมันกลับบ้านมันก็บ่อวยหัวลงเพราะว่าคันมันอวยนี่ปุ๊บนี่แสดงว่ามันใกล้สิคลอดแล้วแม่นบ่เพราะฉะนั้นแล้วมันถ่าพอมันกลับบ้านบ่ลูกข่อยมันเยี่ยมอีหลีนะมันลูกป้าป้าอีหลีเนาะเออบัดนี้เห็นลงเฟซเนาะบ่ทันได้โทรหาดอกเห็นเพิ่นลงเฟซกับบ้าน ลูกเพิ่นนั่นลูกเฮาลูกข่อยนี่ล่ะนาริตานี่ล่ะ หัวยังอยู่อันหัวยังอยู่เทิงอยู่บ่ทันเอาหัวลงอยู่แสดงว่าก็มีสิทธิ์ที่จะได้ผ่าคลอดแล้วก็มีสิทธิ์จะผ่าคลอดอีกนำแต่ว่าก็ต้อง เบิ่งไปนำบัดหาลางเทื่ออาจจะอวยลงฮอดไกลมือจังซี่นะนะผมโทรหาแพ้วๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เออโทรหาสีภรรยามหาโพธิ์ก่อน ฮัลโหลจ้า
อะไรก็สิจ้า
คิดถึงแฟนจังเลย
เหรอ
มามีคิดถึงป๊าป๊าหรือเปล่า
คิดถึงค่ะ
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
คิดถึง
โบยมันบอกใครชัดเธอบอกแง่แน่
คิดถึง
เอาเพื่อไปหาหมอมาเมื่อนี้คือว่าลูกบ่อวยอีหยัง
ลูกเอาตูดลง
คุณมาวางเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหาหมอตังค์
โอ้ ใช่ละ
คุณหมอบอกว่าน้องเอาตูดลงน้องเอาหัวขึ้นบน
เออ
สงสัย มันหนักตูดเหมือนพ่อมัน
เธอรู้ไหมว่าลูกฉันน่ะ มันหู้จักความฉันวางศิลวันอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าออกมาเด้อลูกเด้อให้ป้ากับบ้านก่อนจังว่าเออจังอวยหัวลงได้ความสันอีหลีมันลูกสันอีหลีเด้อว่า มันหูจักไงว่าฉันบ้านกลับค่ะมันอวยปุ๊บมันจะออกมาก่อนมันจะไปเห็นฉันมันก็ทำได้ว่าเออจังหน่อยก่อนหลังจากวันที่17ก่อนมันสิอวย อืม
เหรอ
แมน บัดเนียนบ่มีทางที่สิอวยหัวลงเรียนบอกคุณหมอว่า
หมอนัดอีกวันที่19
ฮะ
คุณหมอนัดอีกวันที่19
โอ้โอ้19นัดตรวจหรือว่านัดอหย่างนั้น
ก็นัดถี่ขึ้นไง ตะกี้มันนัดเป็นเดือนมันบอนัดเดือนละเทือแล้วต่อไปก็คือนัด2 อาทิตย์หนึ่งครั้ง
เอาแต่ว่าถ้าเกิดกำหนดข้อ22เนี่ยคือ19นี่คือเตรียมตรวจเตรียมผ่าเตรียมคลอดมันบ่
มันก็แล้วแต่เฮาหาเลิ คือถ้าเกิดว่าไปวันที่19เนาะ ถ้าไปวันที่19มันก็จะครบเจ้าอาทิตย์วะเดี๋ยวนะ อันนี้มัน33สัปดาห์กับ มันก็จะเป็น35สัปดาห์
อืม
35สัปดาห์กับอีก2 หรือ 3 วันนี้แหละ
อืม
แต่ที่นี่หมอก็จะเบิ่งว่าป่วยบ่จั่งซี้นะ
อืม
นี่ หมอก็สินัดอีก ป่วยหรือบ่ป่วยก็บ่รู้แต่ว่าหมอก็สินัด อาทิตย์ละครั้งต่อไปบัดนี้ เออ
อืม
ถ้าหมอเบิ่งแล้วว่า ไม่มีทีท่าว่าจะป่วยหมอลง คุณหมอก็สิให้หาฤกษ์
กลับหัวกลับหัวมันอวยหัว
ต่างๆซึ่งสิว่าอวย
อืม
คุณหมอก็สิให้หาฤกษ์ หาฤกษ์คุณหมอก็จะบอกว่า
ภาพ
ประมาณวันที่เท่านี้นะอาทิตย์นี้นะที่จะแบบน้องจะแบบสมบูรณ์แบบ100%
อืม
อ่า ว่าอาทิตย์ที่เท่าไหร่น้องสมบูรณ์100%คือสามารถผ่าได้ตั้งแต่วันไหน
อืม
คุณหมอก็สิแจ้ง ก็แล้วเราก็หาฤกษ์ว่าเราสิผ่ามื้อใดจั่งซี้นะ
อืมอันพระอ้อมพายังกะซักเรียบร้อยแล้วบ่เนี่ยฉันจะเอาฉันลงเฟซเห็นบ่
หอมว่าซั่นนี่ฉันย่างกายฉันได้กิน มันเป็น
เขาว่าให้ตากอันพระอ้อมให้ตากใส่แดดมันยังบ่อับชื้น
ก็ตากใส่แดดนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นก็เอาขึ้นมาข้างบน
โอ้
มันค่ำไง แบบหอมแบบหอมกลิ่นเด็กน้อยแหมมันเป็นน้ำยาเด็กน้อยที่แบบ
อืม เออ
น้ำยาซักผ้าซักเด็กน้อย ฉันย่างกายฉันได้กินเด็กน้อยโอ้แบบว่า
อิหยังล่ะ
แบบมีอืม
ฉันบอกลูกฉันบอกอธิษฐานบอกลูกฉันว่าอย่าฝ่าออกมาเด้อเพราะว่า อันให้ป้าก็เอาไปก่อนยังออกมาแบบใจเย็นๆบ่ต้องฟ้าวไปตามกำหนดการ พุลา17 18ยังอวยหัวลงมาฉันก็ว่าเออว่าเออลูกฉันกับเขาฝันฉันอยู่ว่าเออโอเคโอเคว่าซั่น
จะ <laughs> ตอแหล
แม่น อีหลี เรื่องจริง เธอน่ะบ่คิดฮอดฉันเลยเธอบ่เคยอั่นสิมาส่งอิหยังฉันเบิ่งดอก
เขาก็ส่งให้ดูแล้วไง
มีแต่ฉันน่ะส่งหา Good Morning แล้วก็ส่งรูปไปถึงที่งานแล้วนะอิหยังซิวันเลย
เอาก็ส่งทุกวันนี่ล่ะเขาก็ถามทุกวัน เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
ตลอดเรื่องเหนื่อยไหมตั้งใจทำงานนะ
บอก
พี่ว่าจังได้อีกสนะ
ไหนพูดให้ฟังหน่อยสิพูดอย่าฟังจากปากไม่ได้อยากให้ฟังจากพิมพ์
เอา เมื่อยบอ
เอาอีกมาจบ
เมื่อยบ่ ฮ้อนบ่ ม่วนบ่
ปลอมมันปลอมแหมให้มันปลอมฉันว่า มันปลอมอยู่ดิเริ่มปลอมแล้วนี่
ก็ถาม ไงในหันน่ะก็ถามตลอด
เต้
เหนื่อยไหมคะป๊าป๊า
อืม อื
ป๊าป๊าเหนื่อยไหมคะ
ม อืมปลอมหนึ่งอืม อืม
<laughs> เอาถามอีหลีเมื่อยบ่
บ่เมื่อยดอกให้เห็นหน้าแฟนก็เศร้าเมื่อยแล้ว
ม่วนอยู่บ่
มวนอยู่กับวันนี้วัน
เป็นตารับอีกจัก10 เรื่องบ่
โอ้ยมือนี่ฉากบู ที่ว่าให้ฟังเนาะอัน ไปตัวสู่
บูเป็น
แบบว่าเล่นคือยังอันเขาจะว่าอย่างเล่นจีนจีบจริงอันจีจีจ้าอย่างจีจี้อย่างนั้นน่ะเคยได้ยินเขาบอกมันบอกมันก็เจอเขาเจ้าของมือนี่ป๊าดเล่นแบบว่า คือแบบป๊าดกูเฮ้คักแท้อัน กอดข้อเราก็หมุนเตะตาล่างตึมตึมหนาฉันเบิ่งที่ละหนาฉันใครนะอาฉันบวมมาเลย ถือกสวกวันนี้ถือกสวกเขาอุบัติเหตุแล้วถือกสวกเออแล้วก็ถือกมิทายิงปืนนี่คืออย่างหนังช่องจิตนั่นไหมลบซ้ายลบขวาโว้ยม่วนกรุบ แต่ว่าก็เจ็บอยู่
ออกจากฉากมื้อนี้
เบิดมือเลยจ่าถาเบิดมือ
เสร็จ
เสร็จประมาณทุ่มทุ่มกว่าๆนี่แหละ ก็เลยไปกินข้าวอยู่ข้างนอกมา เมเทพไปหาละไปเบิ่งหลังแหลกไปเพลงไหนมันตื่นเต้นอยู่ไปเบิ่งกันไปเบิ่งกัน
เฮ้ยเพิ่นแฮ่งอันเพิ่นแฮ่งแผนกหาฤกษ์หายาม
บ่
เพราะเราว่าอันถ้าลูกบ่อวยอันหัวนั่นสิได้หาฤกษ์ผ่า
อืม
บ่แม่นไปหาไว้แล้วบ่เดี๋ยวนี้
ฉันยาแม่นอื่นเช้านี่แหละโพวัดใดบุนี่ แม่เท่านั้นน่ะ น้องอลิตาอุ้ยทองบักไงหนึ่งเธอสองคนนี่ฉันมาฉันตื่นเบิดทองบักไงหนึ่งรูปภาพเนี่ย
เธออัน ลูกเธอมันหนักดากอีหลีดากลง <laughs> ดากตรงหลาย หนูชอบทาย
กสิดากสวยคือฉันนี่ตัว
พอมันไปทรายดากดีหลายลูกมาแล้วดากลง
เป็นบาเด้อบ่เคยทรายเด้อดาก มาม่าคิดถึงป๊าป๊าไหม
บ่
เฮ้ยน้อยอย่าคิดถึงเราว่าจะไปซื้อกุชชี่สักคู่ไปฝากโอ้ยไม่คิดถึงก็ไม่
อ๋อคิดเออคิดสุด
อ๋อ
คิดถึงมาก
เสียใจดิไม่
ที่รักไอโฟนมันออก iPhone 12ออกแล้วบ่
เฮ้ยไม่ได้ยินแบบเขาไม่ค่อยเท่าไหร่ก็เออไม่เป็นไรก็ไม่ได้ซื้ออะไรไปฝากหรอก
โอ้คิดถึงจัง คิดฮอดหลาย
ปลอมแล้วหนึ่งเราสองเราสามเราสี่พอตัวนี้
จุบแน่จุบแน่จุบแน่
จูบไหม
คิดถึงอยู่ห่วย
เอาสินั่นจะโมงเนี่ยมันเที่ยงคืนคือบ่นอนนี่หนู
กำลังจะนอนหิวแม้กินอะโวคาโดนี่
อะโวคาโด
นี่ หิว
แซ่บบ่
มันก็กินได้มันแล้วแต่พันธุ์มันอ่ะ
ท้องอันท้องเธอแตกละเอาคืนอีกบ่
บ่มันบ่แตกมันซ้ำซื่อๆ
บ่ เธอบ่ปรึกษาคุณหมอเรื่องท้องแตกเถอะ
โอ้ยเป็นภาษาเอียงมันช้ำเฉยๆไม่ได้แตกแหม
แต่
อืม
จักล่ะบัดหาว่าท้องแตกกับประมาณอย่างสี่กับแบบคุณหมอเขาอุ้ยอย่างนั้นนี่นะมีอย่างนั้นอย่างนี้เขาบัดหาเขาบอกเคล็ดลับเนาะ
แตก โอ้ย ฉันบ่ซีเรียสดอกว่าแต่ฉันได้เห็นหน้าลูกฉันก็พอ
เออก็บ่เคยซีเรียสดอกดาราเขาก็บ่ซีเรียสดอกเขาก็เออถ้ามันเฮ็ดได้ก็ดีเพราะว่ามันก็ เนาะเขาก็ขายหน้าขายตา อยู่
ก็ไม่แตกได้ล่ะมันแค่ช้ำ
สิไม่เฮ็ดปึกซึกนี่บ่ได้เด้ต้องสวยกว่าเก่า
มันจะไปปึกซึกได้ยังไงก็ใช้นาริตะครีมนาริตะมา
สิมาพินลีนกิกวิกบ่ได้เด้อเธอ
เออ เธอมื้อเช้านี่อันหมู่บ้านนี่อันเฮ็ดโรงทานเนาะฉันฝากไอ้เฮ็ดโรงทาน2,000บ่บัดที่นี่มื้อเช้านี้เอื้อยจะไปเฮ็ดอีกก็เลย2,000
เออ
นางก็เลยมาเอาเงิน
อืม
หน้ามันขาวแหมฉันเลยถามว่าเอ้า
หน้าผู้ใดอ่ะ
หน้าเอื้อยนะไอ้แจ๋ว
โอ้
ก็เลยว่าเอ้าหน้ามันคือขาวบ่ค่อยได้เห็นมันนะ เอ้ากูก็ใจอันมานาริตานั่นเด็กมัน กูมาซื้อเอากับอันเคยสองแถมหนึ่งว่า นางมาซื้อเอาน้ำเธอสองแถมหนึ่งเหมือน
เออเออ
บางนางเลยเอาไปขายต่อให้หมู่อีกกับ
เออเลิศ
แต่ว่าหน้านางใสขาวขึ้นอีหลี
แม่นบ่ เมื่อนางสิมีลูกนำเท่าอันตามพวกเฮาอยู่ติ
แม่น บัวมันบ่ค่อยอันท่าอีหยังดอกแต่ว่ามันว่ามันใส่นาริตะ
เด้
อันที่นี่ คนที่มันขายต่อให้น่ะขาวขึ้นหน้าแล้วก็ขาว
อืมของเขาดีเนาะ อืมปลาร้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็จะออกมากำลังสิออกมาประมาณเดือนหน้านี่ล่ะ ไลฟ์สดนำ
โอ้
ไลฟ์สดนำลูกฉันอีกประมาณ6 เดือนลูกฉันก็จะนั่งพีวีแล้วก็จะไลฟ์สด ลูกฉัน
อืม
ไปนอนแม่อ้วนบ๊ายบายกู๊ดไนท์จุ๊บๆ โอ้ยหนูอย่าแห้งอะไรมันจะตีขาขึ้น
กระซ่างฉันกับลูกฉันเธอไม่ต้องห่วง
เหรอ อืมเธอไม่ต้องห่วงพนาขี่รถอันขี่รถไปฮอดเรื่องขี่กับขี่เองขี่ออกประเทศอยู่
เอ้า ก็เป็นคนท้องไม่ใช่คนป่วยนี่
อันนี้ ถูกต้องแต่ว่าเวลายกของห้ามยกของหนักเด้อ
ไม่ยกเองไปกับเอาน้องแม่นไปนำ
อืม
ก็บ่ได้ยกเอง ก็ขี่ไปไกลๆเรื่องมันก็บ่ไกลเลยล่ะ
เสื้อผ้าเขาก็ไม่ใส่เองนะเสื้อผ้าเขาให้คนอื่นใส่ให้น้ำก็ไม่ให้กินเองให้ คนหยอดใส่ปากเลย
โอ๊ย อาจารย์ก็เป็นง่อยซะ
นั่นบอ โอเคนอนหลับฝันดีจ้าคิดถึงนะจ้าจุ๊บจุ๊บ
ป่าไปนอนมื้ออื่นตื่นแต่แม่นบ่
ใช่ต้องไปซ้อมเต้นต่อ
ซ้อมเต้นหยังมื้ออื่นบ่ได้ถ่ายติ
ถ่ายต้องซ้อมเต้นก่อนเพราะพรุ่งนี้มีถ่าย MV ด้วยถ่ายหนังด้วยจ้า ทำงานหนักมากจ้าไม่ใช่ว่าทำกุ๊กกูนะจ๊ะอันนี้คือหนังแบบจริงจังที่แบบ อันเอาสมองไปคิดอย่างอื่นไปได้นอกจากอันบทหนังแล้วก็อย่างต่างๆหน้า
ตัวเด่นที่สุดไงพระเอกไง
แล้วก็ MV ของอันใครเมื่อติดต่อซ้ำชนกันก็อดก็ได้รับงานซ้ำกันบ่ได้ศูนย์ได้นอนฉันดอกจะได้คือว่าอุ๊ยวันที่เก่าวางอยู่นะอุ๊ยอันคือบ่ได้วันที่เก่าอะนะฉันก็ว่าก็เจ้าก็ว่าเอาเสียดายได้เนาะฉันดอก ฉันยังมักเงินอยู่ในศูนย์นี่จ้างฉันโลด
โอเคไปพักผ่อนอาบน้ำไปนี่
ยังสิอาบอยู่นี่
โอเคไปอาบน้ำรีบนอน บายคิดถึงนะจุ๊บ
ปลอมแล้วนึงนี่
เอาสิมาปลอมหยังคิดถึงจุ๊บ
สิว่าเจ้าของได้สิว่าเจ้าของได้กุชชี่แน่เนาะ
เอา ได้บ่ได้เธอก็ต้องซื้อให้ฉันคือเก่าเดี๋ยวเธอบ่ซื้อให้ฉันเธอสิซื้อให้ผู้ใด
แม่นอยู่ดอก เธอก็ว่าถูกต้องอยู่ เธอไม่ได้ว่าผิดหยังดอกเธอว่าถูกอยู่
เพราะว่าลูกอยู่ในท้องฉัน
เออต้องให้ตาโตก่อนจะซื้อให้หรอกกุชชี่น่ะ
เธอไปเปย์ใคร
หรอ โอ้ยนอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อไปสุขุทุกคน
<laughs> อันนี้เราไปหาอาบน้ำ
จ้าบ๊ายบายจ้าเพื่อน เข้าห้องน้ำระวังเรื่องนะจ๊ะหนูห้องน้ำอ่ะเวลาอ่านห้องน้ำมันจะมีเกิดมันจะมามืนเห็นป่ะเสื้อระวังลื่นห้องน้ำน่ะสำคัญ
จุ๊บป๊าป๊าหน่อยลูก
เออ บายจ้า หาหมื่น เด็ดขาดเลยเอาไปแล้ว โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้กันนี่ละสนิทพี่น้องคนเขาบอกกันพวกข่อยเอาอย่างสี่ละทำไมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ค่อยหวานเลยครับการนี่คือหวานสุดแล้วนะเนี่ยก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็สไตล์นี้ถึงจะไม่หวานแต่ก็ take care ดูแลตลอดเวลาเอาใจใส่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมบางทีการหวานกันแล้วแบบหวานคักๆแต่ว่าย่ำผิดกันนี่สิเลิกกันสิขากันเนี่ยบ่แม่นได้พี่น้องก็ให้มันสม่ำเสมอนะครับผมแม่นว่าตอนนี้หวานแล้วอนาคตบ่หวานฉันจังซี่ก็จังใดจังนั้นคือเก่า นะครับผมพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคลิปการสวัสดีแม่เอาบอพวนกุ๊กกุ๊กกับเมียสวัสดีจ้า PYB Finland Channel
Zombie Apocalypse.